จับไม่ได้หรอก ในที่สุด ฉันก็ได้เงินมาซื้อชุดโกวาสักที <laughs> คนดูหน้าโง่แกสงสัยใช่ไหมล่ะว่าฉันเงินมาจากไหนอ่ะ <laughs> ฉันก็ได้เงินมาจากพ่อหน้าโง่ฉันไงล่ะไม้ยังไงล่ะ เว้ยน้ำดอกไม้สีเหลืองเย็นแล้วเหมือนเก๊กฮวยเลยอ่ะ
สีน่ากินมากเลยนะลูก เฮ้ยไม่หายใจไม่ออกเนี่ยฮะ
โกโกวา เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นมีชุดเลยอ่ะไหนอ่ะไหนชุดอ่ะเฮ้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยชุดอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาไม่เจออ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงฉันจะไม่มีชุดโกวาแต่ฉันก็ยังมีเงินไงล่ะ ไหนดูซิมีของอะไรบ้างเฮ้ย ห้ามบีบ ห้ามบีบกันเหรอ นี่ไงนี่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 ห้ามบีบเหรอ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมีลูกตาด้วยนี่นี่นี่ มีไหมเนี่ย นี่ไงน้องหมู อุ้ยสวยสวยสวยอะไรอีกดีนะ เฮ้ย เออ นั่นคือเซนิสึ หรือว่าฉันจะซื้อดาบพิฆาตอสูรดีนะ
ไอ้ลูกนี้นี่บอกให้ทำงานบ้านนี่แอบมาเล่นตรงนี้นี่เองนี่
เอาอันนี้แหละ ฉันมีเงินซื้อเพราะฉันรวยยังไงล่ะ
เฮ้ย ไม่ลูกโดมีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย หรือว่าขโมยฉันมาวะ เฮ้ยลูกโดทำไร
เฮ้ยเฮ้ยพ่อ เปล่าครับผมแค่ดูของเล่นเฉยๆผมไม่ได้ซื้อครับ
ดูของเล่นแล้วไม่มีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ ผมผมเก็บเงินนะพ่อผมหยอดกระปุกไง
เฮ้ย ฉันให้แกแบงค์ยี่สิบเว้ยแกเก็บแบงค์ร้อยได้ไง หรือแกไปขโมยใครเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ได้ขโมยพ่อผมได้เงินมาจากที่ผมหลอกพ่อกินน้ำแก้ควยไง
นี่แกหลอกให้ฉันกินน้ำแก๊กฮวยอ่ะแล้วทำให้ฉันนอนเป็นผักเป็นปีเนี่ยแกใช่ไหม
พ่อครับ ผมเมย์จะบอกพ่อครับ ผมหลบหนีนะพ่อ
เฮ้ย เอ๊ะ
จับไม่ได้หรอก
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย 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 ไหนวะ
พ่ออยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยแก เฮ้ยหายไปไหนวะ
ใจ
เฮ้ยแก ไปนี้ไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย
แบ่
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยไปไหนวะ
ใจอยู่นี่
Three hours later.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะไม่ไหวแล้วเว้ย ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยทางนี้ไปดีกว่าเว้ย กลับบ้านไปแกโดนฉันแน่
พ่อหาฉันไม่เจอแล้ว ฉันกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ฉันกลับมาทางเดิมเนี่ยจำได้ว่าฉันผ่านไอ้นี่มาแล้วนะ ทำไงดีวะเนี่ย
A few moments later.
อีกแล้วอ่ะ ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในนี้ ทำไงดีอ่ะ ช่วยด้วย